เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งตัดสินใจลุกขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจของตัวเองจากสิ่งที่มีอยู่แล้วรอบๆตัว วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันที่บ้านนาคูหาครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของหมู่บ้านเดียว แต่มันอาจจะเป็นคำตอบให้กับชุมชนอีกมากมายเลยก็ได้ ที่กำลังมองหาหนทางของตัวเองอยู่ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาทำได้ยังไง เราจะค่อยๆ เจาะลึกเรื่องราวนี้กันผ่าน 5 ประเด็นหลักๆ นะครับ เริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนวิธีคิด การค้นพบสิ่งที่มีค่าในบ้านเกิด พลังของการทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่มันน่าทึ่งมากๆ และสุดท้ายคือบทเรียนที่เราสามารถถอดออกมาเป็นโมเดลที่จับต้องได้เลย จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันมาจากเรื่องง่าย ๆ เลย คือการเปลี่ยนมุมมอง จากเดิมที่เป็นแค่ผู้รอรับความช่วยเหลือมาเป็นผู้สร้างด้วยมือของตัวเอง เรามาดูกันครับว่าแค่ความคิดที่เปลี่ยนไปนิดเดียวเนี่ย มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของหมู่บ้านได้ยังไง มันเหมือนกับการที่เราค้นพบว่า เฮ้ย สวนหลังบ้านเรานี่มันเต็มไปด้วยขุมทรัพย์ล้ำค่านี่นา แค่เราต้องรู้วิธีมองหามันเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟที่ปลูกแซมในป่า สาหร่ายที่อยู่ในลำธาร หรือแม้กระทั่งความรู้ที่อยู่ในตัวของผู้เฒ่าผู้แก่ ทั้งหมดนี่แหละครับ คือสินทรัพย์ที่รอวันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา และนี่แหละครับ คือกุญแจดอกแรกที่นำไปสู่ความสำเร็จเลย ก็คือการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าชุมชนของเรามีขุมทรัพย์อะไรซ่อนอยู่ในมือบ้าง แล้วขุมทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือที่นี่เขามีเสาหลักทางเศรษฐกิจอยู่ 4 ต้นเลยนะครับ แต่ละต้นเนี่ยก็งอกงามมาจากรากฐานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทั้งเรื่องของคน สุกกาแฟ จากผ้าไปจนถึงสาหร่าย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาสร้างธุรกิจจากสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง แต่ละธุรกิจนี่คือบทพิสูจน์ของความช่างสังเกตจริง ๆ นะครับ ลองคิดดูสิครับ เงินคนละ100 200 กลายเป็นร้านค้าชุมชนได้ ที่ดินที่เคยว่าง ก็กลายเป็นไร่กาแฟออร์แกนิก ความรู้เก่าแก่ที่เกือบจะหายไปแล้ว ก็ถูกนำกลับมาสร้างเป็นผ้าย้อมครามราคาดี หรือแม้แต่สาหร่ายที่มันก็มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็กลายเป็นขนมขบเคี้ยวที่สร้างรายได้ได้ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าในตัวของมันเองจริง ๆ เอาละครับ มาถึงอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือ การมีทรัพยากรดีๆ อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับ มันต้องมีพลังของความร่วมมือเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญด้วย กระบวนการของเขานี่มันไม่ใช่แค่การประชุมธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จเลยทีเดียว สังเกตดีๆนะครับว่าทุกอย่างมันเริ่มจากคนก่อนเสมอเลย คือการเปิดใจคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่การลงมือทำอย่างเป็นระบบ และสุดท้ายคือการมองหาพันธมิตรจากภายนอกเข้ามาช่วยเสริม นี่แหละครับคือสูตรที่ทำให้ไอเดียกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ ที่หลายชุมชนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการสร้างความไว้วางใจ ผ่านระบบที่เป็นทางการ การมีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งจริง ๆ มีระบบตรวจสอบที่โปร่งใส มันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างแท้จริง และพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อส่วนรวมครับ คนที่ฉลาดที่สุดก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องใช่ไหมครับ บ้านนาคูก็เหมือนกัน พวกเขารู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะขอความช่วยเหลือ การสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือเครือข่ายอื่นๆเนี่ย มันเหมือนกับการติดเทอร์โบให้กับโครงการของพวกเขานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความพยายามทั้งหมดนี้ ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันน่าทึ่งมากๆ คือถ้าเราจะวัดความสำเร็จของบ้านนาคูหาด้วยตัวเงินอย่างเดียวนะครับ บอกเลยว่าเราคงพลาดหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไปเลย เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงของที่นี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบัญชีธนาคารครับ แต่อยู่ในรอยยิ้มของผู้คน และผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นต่างหาก ความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยมันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเลยครับ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป 3 ทิศทางหลักๆ ก็คือ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละกิ่งเลยว่ามันออกดอกออกผลสวยงามขนาดไหน ดูตัวเลขนี้สิครับ ชัดเจนมาก แค่กลุ่มย้อมผ้าฮ่อมกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกได้เฉลี่ยถึงเดือนละ 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เงินในกระเป๋าก็เพิ่มขึ้นจากรายได้เสริม แล้วรายจ่ายในบ้านก็ยังลดลงอีก เพราะมีร้านค้าชุมชน พอถึงสิ้นปีก็ยังมีเงินปันผลกลับมาอีก แถมอนาคตก็ยังมั่นคงขึ้น เพราะไม่ต้องไปฝากชีวิตไว้กับราคาผลผลิตทางการเกษตรที่มันผันผวนอีกต่อไป นี่คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ที่พวกเขาสร้างขึ้นมากับมือเลยครับ แต่ที่มันสุดยอดไปกว่าเรื่องตัวเงินอีกนะครับ ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนครับ จากที่เคยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ก็กลายเป็นคนที่มีทักษะ มีความภูมิใจในตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่คนหนุ่มสาวที่เคยจากบ้านไป เริ่มมองเห็นอนาคตแล้วก็กลับมาที่บ้านเกิด นี่คือสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้จริง ๆ ครับ และสุดท้ายพวกเขาพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่าการทำมาหากินเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำร้ายธรรมชาติเสมอไป ป่าที่สมบูรณ์ขึ้นก็ให้กาแฟที่ดีขึ้น น้ำที่สะอาดขึ้นก็ให้สาหร่ายที่มากขึ้น มันคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันที่ธรรมชาติกับชุมชนต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปบทเรียนสำคัญทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นโมเดลที่ชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ต่อได้ ทั้งหมดที่เล่ามานี่นะครับ สามารถสรุปออกมาเป็นโมเดลบ้านนาคูหาได้เลย เป็นสูตรง่ายๆ คือ 1. ค้นหาของดีในบ้านของเราให้เจอ 2. ใช้พลังของความร่วมมือเพื่อปลดล็อกศักยภาพของมันออกมา และ 3. ตั้งเป้าหมายไปที่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่กำไรในระยะสั้นๆ ครับ คำพูดนี้จากในรายงาน โอ้โห มันสรุปทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบจริง ๆ นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่ชุมชนแห่งนี้ทำได้สำเร็จ นั่นก็คือการสร้างสมดุลที่แท้จริงระหว่างเศรษฐกิจ ชุมชน และสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ